ดีค่ะ ลูกค้าชื่ออะไรคะ
ชื่อลูกน้ำค่ะ
ลูกน้ำคุณลูกน้ำมาจากไหนเอ่ย
มาจากระยอง
ทำไมถึงเดินทางมานัดรับที่หน้าร้านคะ
กลัวด้วยแหละค่ะ เรื่องเรื่องเรื่องขนส่งพวกเนี้ยค่ะ ที่บ้านมันใช่
อ๋อกลัวขนส่งแต่ว่าไม่ได้กลัวร้านใช่ไหมคะ
ใช่ ตอนแรกก็ตอนตอนแรกก็กลัวว่าไม่มีหน้าร้านก็ก็อยู่ดูใน TikTok ใน Facebook มาสักระยะหนึงแล้วถึงมั่นใจว่ามีหน้าร้านก็เลยลอง
ก็เลยลองแล้วก็
ใช่
มารับเองเพราะว่ากลัวขนส่ง
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงกลัวคะเคยมีประวัติแบบ
มันมีประวัติอยู่ช่วงหนึ่งคือผ่อนให้ลูกเนี้ยค่ะ เราก็นัดรับของแล้วมันก็ไม่มี
ก็คือตัดสินใจนานไหมคะคุณลูกน้ำ
ประมาณสองสามเดือนอยู่นะ
ก็คือดูผ่าน TikTok ดูเรื่อยๆสองสามเดือนแล้วก็ค่อยเปิดผ่อนใช่ไหมคะ
ดูว่าผ่านเรื่อยๆจนแบบใช่ ใช่
อันนี้คุณลูกน้ำผ่อนเป็นรุ่นอะไรเอ่ย
iPhone สิบสี่ค่ะ
iPhone สิบสี่ทำไมถึงเลือกเป็น iPhone สิบสี่คะ ขอเหตุผลหน่อยเพราะว่ารุ่นเนี้ยคนไม่ค่อยผ่อน
ใช่ไม่มีไม่มีผ่อนไม่
ใช่เพราะเพราะอะไรคะทำไมถึงเลือกเป็น iPhone สิบสี่
ตอนหนูตอนแรกจะสิบสามก็ยังก้ำก้ำกึ่งกึ่งระหว่างสิบสามกับสิบสี่ยังสิบสามมันไม่มีสีนี้
อ๋อไม่มีสีฟ้า
มันเป็นฝาฝาอ่อน
อ๋อแต่สิบสามมันเป็นน้ำเงินบางคนชอบสีฟ้าใช่ไหมเพราะว่าเห็นแบบว่า iPhone iPhone ก็สีฟ้าของแถมก็ยังเลือกเป็นสีฟ้าอีกแล้วเป็นยังไงคะของแถมถูกใจไหม
ใช่ค่ะ อืมอืมอืม ใช่ค่ะ ถูกใจค่ะ